มาใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีใครกล้าคิดกับ Nissan Navara เพิ่งลองแล้ว แรงสะใจ ดีไซน์โดดเด่น อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์พึ่งที่เต็นท์รถ Triple-T อีกครั้งนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถด้านหลังของเราเลยนะ เป็นรถ Nissan Navara NP 300 King Cab ตัวนี้จะเป็นตัว E ปี 2017 สีเทานะ จะเป็นรถบ้านมือเดียวสภาพนางฟ้านะคะ รถคันนี้นะคะจะเป็นรถเดิมนะคะ จัดทรงแต่งใส่ล้อให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของไฟนะ ไฟนะคะจะเป็นไฟไฮโดรเจนนะคะ จะมีตาสัญลักษณ์นิสสันอยู่ตรงกลางนี้นะคะ รถคันนี้นะคะจะตกแต่งจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ล้อใส่แม็กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนเรื่องของแม็กกันค่ะ ยางนะคะ ยางจะเป็น 255/50 นะคะ แม็กนะคะจะเป็น CE 28 นะคะ ขอบ 18 เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยค่ะ ไฟท้ายคันนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Nissan Navara NP 300 นะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ เรามีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ แถมให้1ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ภายในจะเป็นหน้าจอวิทยุ LCD นะ สามารถเปิดเพลงได้เลยนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ จะมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะ จะเป็นชั้นวางแก้วน้ำนะคะ ให้2ล็อกนะ แล้วก็ส่วนข้างหลังนะ ข้างหลังก็จะมีแอร์สองข้างนะคะ นั่งได้สบายๆ แอร์เย็นฉ่ำมากเลยค่ะ ส่วนของเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตะเข็บสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องจะเป็นห้องเครื่องดีเซล 2.5 รถคันนี้นะคะจะประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบเดินทางไกล เพิ่งแนะนำว่ารถคันนี้คุ้มแน่นอนค่ะ ทางเต็นท์ยังมีบริการถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวให้นะคะ ก่อนปล่อย และยังมีประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีเต็มๆเลยค่ะ รถคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 6,000 บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นออกรถจบที่ 1,000 บาท แถมขับฟรี 90 วันนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 และมีบริการหลังการขายให้ 1 ปีนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านได้ง่ายได้ทุกอาชีพ มีธนาคารให้เลือกมากกว่า 10 ธนาคาร ติดแบ็คลิสต์มีเงินดาวน์สูงสามารถออกได้ใครที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะทักเพจเข้ามาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้พึ่งและเต็นท์รถ Triple-T ด้วยนะคะ บ๊ายบาย